ค่ะ วันนี้พบกับพวกเรา อินเดียแฟมิลี่
อาลุย
แล้ววันหนึ่งใช้น้ำตาล สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเรา Enjoy Family นะคะ วันนี้พี่การ์ตูนกับน้องนินจาจะมารีวิวกลองนะคะ
อุ้ย
นี่แน่
มีอะไรมั่งอ่ะในนั่นอ่ะ
มีกลอง มีสายพานด้วย มีไม้ อ๋อเลย แล้วนี้ก็เป็นไม้ค่ะ
แล้วใครจะเป็นคนตี
ที่สุด
แล้วในถุงอ่ะมีอะไรมั่งอ่ะ
อ๋อแกะไหม
แกะแกะเลยแกะเลย มีคนคนหนึ่งตีคนหนึ่งร้องเพลงใช่ไหม มีไมค์ด้วยเนี่ย
เอ๊ะ
อ้าว อันนั้นอันนั้นไม่ได้ร้องนินจาไม่ใช่ไหมเออนั่นน่ะไมค์ร้องเลย <laughs> ไม่ได้ร้องตรงตูด
แต่ก็มีที่แบบ นี่มีแซกโซ
โอ้มีแซกโซโฟนด้วย โอ้อ้าวมีทั้งกลองทั้งแซกทั้งไมค์ นี่อะไรอันนี้ลูกแซก อ๋อ ครบเลย แล้วอะไรคะเนี่ย มันเหมือนปีก <laughs> เหมือนเครื่องเป่าอะไรสักอย่าง
อันนี้อะไรอ่ะพ่อ
ลองใส่กันดูสิ คืออะไรอ่ะ อ้าวแล้วใส่หัวซะงั้น <laughs> อ้าวใครจะตีกลอง อาตี <laughs> จังหวะอะไรอันนี้จาตีมั่งจาตีมั่ง อ่า พี่ตูนเขย่าแซก เออ ไอพี่ตูนเป่าแซก
ไหนแซก
เออนั่นแหละนินจาตี โอ้โหนี่มันวงอะไรวะเนี่ย เออ <laughs> จาตี จาตีเออตูนเป่าไป เพลงอะไรเล่นเพลงอะไรกันเนี่ย เพลงที่
ไม่ได้ เพลงเจ็บ
โอเค อ่ามีไมค์ร้องด้วยไหมอาจารย์ตี โอ้โห สนุกกันใหญ่ อ่ะจาจะร้องเพลงเหรอทีนี้ จาเป่ามั่ง โอ้โหมันใหญ่เลย ฝากเพื่อนๆได้แล้ว
บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามข้างล่างนี้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย